FC วรวุฒิ สดใสนะครับ คลิปนี้นะครับ พาพี่น้องนะครับ เบิ่งเพิ่นทำความสะอาด อยู่ที่พระธาตุมหามงคล หรือว่าพระสถูปนะครับ ที่พี่น้องร่วมไม้ร่วมมือกันสามัคคีกันนะครับ ก่อนวันออกพรรษาทุกปีนะครับ อยู่ที่วัดป่าดานวิเวก ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าดานวิเวกนะครับผม ประวัติทุกสิ่งทุกอย่างจะบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องเฮาตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องหลายๆหมู่บ้านนะครับผม หลายๆหมู่บ้าน บ่ว่าสิเป็นทั้งตำบลหนองเลิง ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ร่วมไม้ร่วมสามัคคีกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้าน กำนันนะครับ แม้กระทั่งท่านนายอำเภอกะมานะครับ ท่านนายอำเภอโซ่พิสัย เพิ่นก็กลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องเฮาก็เริ่มทำความสะอาดนะครับ จั่งใดก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเฮานะครับ คันพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นคลิปนี้แล้ว ให้พี่น้องสาธุเอาเด้อครับ พี่น้องสาธุ สาธุนำกันนะครับ จะได้บุญได้กุศลนำกันนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลายอย่างนะครับ ที่เพิ่นเอามาบรรจุไว้อยู่ที่พระธาตุมหามงคลนะครับ อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกนะครับ ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ พี่น้องเฮาทุกๆท่านนะครับ บ่ว่าสิเป็นเทศบาลตำบลโซ่พิสัยนะครับ ตำบลหอคำ ตำบลสีชมพูนะครับ มาซอยกันนะครับ รถฉีดน้ำเพิ่นนะครับ รถฉีดน้ำเพิ่นหลายนะครับ มาซอยกันทุกๆปีนะครับ ก่อนออกพรรษานะครับ จะมีทุกปี เดี๋ยวเพิ่นทำความสะอาดนะครับ พระสถูปนะครับ ที่พี่น้องเห็นเรียงกันอยู่นี่นะครับ จารึกประวัติศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ หากพี่น้องท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สาธุ สาธุ ให้พี่น้องเฮาประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่และการงานนะครับ สาธุเอา สาธุเอาเด้อนะครับผม พี่น้องเฮาก็เริ่มหลั่งไหลมานะครับ หลั่งไหลมา หลายหมู่บ้านนะครับ หลายหมู่บ้าน ตอนนี้ก็ยังบ่ได้มาเต็มนะครับ ก็คนตอนนี้ก็ทยอยมา ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนก็ตก ฝนก็ตก บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ว่าสิตกแฮงส่ำใด แต่ว่าก็พอดีกับอากาศนะครับ พอดีกับอากาศ อากาศกำลังดีนะพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าดานวิเวก หลวงปู่ทุยเฮานะครับ พี่น้องเฮาอยู่กว้างอยู่ไกล อยู่ใกล้อยู่ไกลกะ คันเห็นคลิปนี้กะสาธุนะครับ พี่น้องบ่ได้มาเฮ็ดนำก็ได้บุญได้กุศลนำเด้อครับผม อธิษฐานเอานะครับ สาธุ สาธุ เพิ่นว่า ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเฮาทุกทุกท่านนะครับ เบิ่งครับผม ฝนตกครับพี่น้อง ย่างบ่ได้ครับ ย่างบ่ได้ ย่างไปบ่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวล้มนะครับ ไปเบิ่งโรงทานพี่น้องบัดนี้ จะมีโรงทานพี่น้อง จะมีโรงทานนำ ว่าสิเป็นกาแฟ น้ำดื่ม ข้าวจี่ก็มีพี่น้อง ข้าวจี่ก็มี โอ้ ข้าวจี่ ครับ เอา สาธุนำเพิ่น สาธุนำเพิ่นครับ สาธุ สาธุนำพี่น้องเฮา
กินแล้วน้ำแข็งไป
ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนก็ตก โรงทาน โรงทานสำหรับวันนี้ครับผม อันนี้ข้าวจี่ บ่ว่าสิเป็นกาแฟ น้ำหวาน บริการฟรีครับพี่น้อง บริการฟรี สาวแสนสวยทั้งคู่ ยิ้มได้ไปยังกัน เสิร์ฟว่า ตั้งโรงทานต้องขยัน ขยัน หน้าตาจะได้สวย ข้าวจี่ ข้าวจี่ น้ำหวาน น้ำปั่น กาแฟ โอวัลตินนะครับ ครับผม มีทุกอย่างนะครับ บริการฟรีนะพี่น้องเด้อ เอาสาธุนำเพิ่นคือเก่า ส่วนแม่ลูกอ่อนกะ <laughs> บ่มีครับ แม่ลูกอ่อนบ่มี <laughs>
มีแต่แม่ลูกแก่
แต่แม่ลูกแก่ เอาสาธุนำเพิ่นเด้อ เพิ่นมาตั้งโรงทานก็ได้ครับพี่น้องครับ สาธุ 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 ได้บุญได้กุศลเด้อ แต่บ่ว่าสิเป็นโรงทานข้าวจี่ แล้วก็โรงทานน้ำหวานกาแฟพร้อม ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ